สวัสดีครับ วันนี้มาทำคลิปอธิบายการทำงานของเจ้าตัวชาร์จแบตก้อนนะครับ แบบต้องบอกว่าแบบหนีบก็ได้นะครับ ก็คือมีลูกค้าท่านหนึ่งคอมเมนต์มาแล้วก็แจ้งว่าซื้อไปแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ผมจะอธิบายให้เข้าใจแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับที่ผมนำมาให้ทดสอบทดลองมีอยู่สองก้อนนะครับ ฝั่งขวาก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นแบตที่ไม่มีไฟในแบตเลยนะครับ แบต แบตที่มีลักษณะอาการนี้ก็คือเป็นแบตที่เสียแล้วนะครับ นะครับ หรืออาจจะเป็นแบตที่ทิ้งไว้นานจนไม่มีไฟเลย แต่โดยส่วนใหญ่แล้วแบตที่มันยังใช้ได้เนี่ย คุณจะทิ้งไว้นานแค่ไหนก็จะต้องมีไฟเหลืออยู่นะครับ ถ้าเขาไม่มีไฟเลยแสดงว่าเสื่อมแล้วนะครับ เซลล์เขาเสื่อมแล้วนะครับ กับแบตอีกก้อนหนึ่งตรงนี้เป็นแบตที่ยังใช้ได้นะครับ แต่ไฟก็ไม่ได้เต็มนะครับ ถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าแบตยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ต้องใช้ตัวช่วยก็คือมิเตอร์นะครับ มิเตอร์ตั้ง range ดี ซี โวลต์นะครับ วัดเลย ที่แบตจะมีแสดงให้เห็นว่าเป็นบวกและลบนะครับ ก็จิ้มเลยครับ ตามที่ ลบเข้าลบครับ บวกเข้าบวกครับ จะเห็นได้ว่าแบตก้อนนี้มีไฟอยู่ สามจุดเจ็ดแปด โวลต์นะครับ ก็ถือว่ามีไฟอยู่นะครับ อาจจะไม่เต็มก้อน เพราะถ้าเต็มตัวนี้จะอยู่ประมาณ สี่ โวลต์เลยนะครับ และก็อีกก้อนหนึ่งครับ ก้อนที่จะมาทดลองว่าที่ผมบอกว่ามันไม่สามารถใช้ได้กับเครื่องชาร์จตัวนี้ ก็คือเขาจะไม่มีไฟเลยครับ เฮ้ย ไม่ใช่ก้อนนี้เขาจะไม่มีไฟเลยครับ นี่นะครับ จุดนี้บวกนะครับ จุดนี้ลบนะครับ จะไม่มีไฟเลยนะครับ นี่คือแบตเขาเซลล์แบตเขาเสื่อมแล้ว เขาเสียแล้วนะครับ เขาคงจะแห้งหรือว่าทะลุถึงกันหมดแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้กับเครื่องนี้นะครับไม่ได้นะครับ ถ้าจะใช้คุณต้องเอาแบตก้อนนี้ไปกระตุ้นแบตก่อน ก็คือนำไฟป้อนเข้าไปก่อน แล้วก็ดูการ leak ในแบต นะถ้าแบตสมมุติว่าเราป้อนเข้าไป สัก สามจุดเจ็ด หรือ สี่จุดสอง โวลต์เนี่ย ป้อนเข้าไปแล้วกระแสวิ่งเข้าไปเยอะๆเนี่ยนะครับ มันดึงกระแสเยอะเนี่ยคือเสียนะฮะ ก็ง่ายๆคือถ้าเป็นเราชาวบ้านไม่ใช่ช่างไม่ใช่อะไรเนี่ย เข้าใจว่าตัวนี้เสียแล้วนะครับ รู้ได้อย่างไรครับ รู้ได้ โดยการ ชาร์จครับ ใช้กล่องนี้ชาร์จเลยครับ เราจะดูว่ามันเสียหรือมันไม่เสียนะ ไม่ใช่ว่าเราจะโอ้ซื้อเครื่องไปแล้วไปใช้กับ ชาร์จแล้วไม่เข้าแล้วแจ้งว่าเครื่องเสียนะฮะ แบบนี้นะครับ ดูนะฮะ เสียบชาร์จครับ ครับ ลักษณะอาการแบบนี้เลยครับ มันมองว่าแบตเต็มนะครับ จริงๆแล้วคือ มันไม่สามารถชาร์จเข้าไปแล้วนะฮะ ก็คือ สรุปได้เลยว่าลักษณะอาการนี้คือแบตเสื่อมแบตเสียแล้วนะครับ กับอีกก้อนครับ กับอีกก้อนนะครับ ที่ยังใช้ได้นะครับ ก็ เหมือนกันครับ สองขั้วบวกลบเข้าเลยครับ ดันเข้าไป เนี่ยฮะ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ที่มีวัดไฟได้ สามจุดเจ็ด โวลต์เนี่ย แบต ยังไม่เต็มนะครับ ถ้าเต็มตัวนี้จะอยู่อย่างที่ผมบอกจะอยู่ประมาณ สี่ โวลต์นะครับ เดี๋ยวแบตเต็มมาให้ลองดู นะฮะ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูแบตเต็ม แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเต็มนะ เป็น ขอเช็คก่อนนะครับ บวกนะครับ อันนี้ก็ไม่เต็มนะครับ อันนี้มาใหม่ๆก็ยังไม่เต็มนะฮะ มีการลดไปนะฮะ จะมีก้อนหนึ่งที่เต็มเมื่อกี้เลยผม รู้สึกว่าจะเป็นก้อนนี้ครับ ที่เต็มนะครับ ที่วัดได้ สี่ โวลต์นะ ก็คือมีกระแสเยอะครับ มีไฟ เนี่ยครับ ที่ก้อนระบุว่า สามจุดแปด นะครับ แต่ว่าจะมีไฟอยู่ สี่ ครับ แต่ตอนเราไปใช้งานก็จะ drop ลง นี่ครับ แล้วดูแบตเต็มนะครับ เวลาแบตเต็ม เข้าไปในเครื่องเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ดึงขั้วให้ตรงนะครับ ก่อนดันเข้าไปครับ นะฮะ ชาร์จอีกนิดเดียวก็เต็มนะครับ โอเค พอเป็นความรู้ครับ ไขข้อสงสัยครับ ขอบคุณครับ